สวัสดีค่ะปาริชานะคะปาริชาจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง งานคริสต์มาสนะคะก็มีหลายๆคนถามว่าไม่ฉลองคริสต์มาสหรอ ก็มีนะคะก็เป็นฉลองคริสต์มาสแต่ว่าเราก็เคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยครอบครัวแฟนเราเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยนิยมให้ ถ่ายรูปสักเท่าไหร่แล้วก็ถ่ายวิดีโอสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นโรคส่วนตัวสูงนะคะแต่แฟนเราเนี่ยก็คือไม่เป็นไรถ่ายเขาได้แล้วก็ลง YouTube ได้ลงเฟซได้นะคะเพราะว่า เขาก็รู้ว่าเราทำนะคะทีนี้เราก็จะเล่าให้ฟังนะคะวันช่วงคริสต์มาสวันที่ 24 นะคะเราก็จะมีการไปจุดเทียนนะคะหน้าหลุมฝังศพนะคะของบรรพบุรุษนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปดูบรรยากาศนะซึ่งวันนั้นนี่คือ หิมะตกมากนะคะตกแรงมากๆเลยค่ะ
<laughs> เรามาที่โบสถ์นะคะ ก็จะเอา จุดเทียนนะคะให้กับ แม่ของแม่นะคะ เขาเรียกอะไร <laughs> นี่นะคะเขาเดินนำไปละ บรรยากาศช่วงคริสต์มาสนะคะทุกๆคนหิมะมันตก บรรยากาศหลุมฝังศพนะคะ เฮ้ย What it is? มันเค็มสุดท้ายนั่นเหรอ โอ้โหหิมะตกอ่ะ กลางร่มเหมือนฝนเลยอ่ะ <laughs> โคตรเปียกหมดเลย
หลังจากที่เราจุดเทียนหน้าหลุมฝังศพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะขับรถไปที่บ้านแม่ย่านะคะซึ่งเขาก็จะกินอาหาร ที่เป็นอาหาร เทศกาลคริสต์มาสนะคะเราก็บางคนเขาก็จะกินเป็นเนื้อแกะเนื้อแพะนะคะแต่ว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะกินเป็นหมูนะคะหรือว่าเขาเรียกหมูริบบานนะคะซึ่งเขาจะเอาไปอบในเตานะคะ คนนอร์เวย์นะเขาก็จะกินกับมันฝรั่งแล้วก็แครอทนะคะแล้วก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆมากมายนะคะเราก็มีภาพมาให้ดูนิดหน่อยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมีการเปิดของขวัญนะคะเดี๋ยวเราจะเอาของขวัญมาให้ดูนะคะว่าเราได้ของขวัญอะไรบ้างนะคะ
นี่นะคะ วันนี้เราจะกินหมูกันอีก แทน นะคะมันนอนอยู่ในนั้น5.5 กิโลนะคะท่านผู้ชม เบอร์ครีม
Ja, med sag på.
Ja, nei, gutten. Johannes.
Nei, det er for ikke Syden.
Nå.
Nei, Johannes, han er i Bergen.
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดของขวัญนะ ของขวัญเนี่ยที่เราได้เนี่ยก็คือเราก็ซื้อให้แฟนเราเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็คือเป็นครอบครัวที่ไม่ได้มีพิถีพิถัน เรื่องของขวัญสักเท่าไหร่ เพราะเราถือว่าเราเนี่ยโตกันหมดทุกคนแล้วก็ เราถือว่าเราหาเงินแล้วก็ทำงานซื้ออะไรเองกันได้ แต่ทีเนี้ยการที่มีของขวัญนะก็คือมันเหมือนกับแบบเป็นพิธีการนะคะ เพื่อที่จะเป็นเหมือนเป็นเทศกาลคริสต์มาสเราต้องมีของขวัญเราต้องกินอาหารนะคะเราก็ทำเป็นพิธีนะคะ ส่วนใหญ่เราจะรู้ว่าเราได้อะไร เพราะเราจะบอกความต้องการของเรา และแฟนเราเขาก็จะบอกความต้องการของเขาว่าเขาอยากได้อะไร เราก็จะซื้อเป็น กิฟต์ของขวัญนะคะ ซึ่งเขาสามารถนำไปซื้อเหล้าได้ที่ร้านขายไวน์ร้านขายเหล้านะคะ ซึ่งเราก็จะซื้อเป็นค่าตอบแทนให้เขาเหมือนกันนะคะ เราเหมือนกับแบบว่าเราแลกเปลี่ยนของขวัญกันไปมานะ แต่ว่าเราเงินเดือนน้อยกว่าเขา เราก็จ่ายเท่าที่เราจะจ่ายได้ อันนี้เขาเข้าใจนะคะ สิ่งที่เราได้นะคะ เราจะให้ดูนะคะ ทุกๆปีนะคะ ทุกๆปีที่เราจะเริ่มต้นที่ทำงานก่อนเนอะทุกๆปีเนี่ยก็คือของขวัญคริสต์มาสเนี่ยเราจะได้เป็นเงินโบนัสนะคะ เป็นเงินจำนวน 10,000 โครน แต่ว่าเราก็ต้องหักภาษี 36% นะคะ ซึ่งเราจะได้เงินตรงนี้ ไม่เต็มจำนวนนะคะ ทีนี้เขาก็จะให้เรามาเป็นกิฟต์ของขวัญนะคะ กิฟต์ของขวัญอันนี้เราสามารถที่จะซื้อของอะไรก็ได้นะคะ ที่มันอยู่ในร้านในเมืองของเราเนี่ยเป็นจำนวนเงิน 1,000 โครนนะคะ อันนี้คือที่เราได้จากที่ทางร้านขายอาหารที่เราทำงานอยู่นะคะ เงินเดือนเราเนี่ยได้ไม่ค่อยมากนะคะ แต่สิ่งที่เราจะได้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราทำยอดหรือว่าขายอาหารให้เขาได้เยอะๆเนี่ย เราก็จะได้โบนัสนะคะ แล้วมากน้อยแล้วแต่ปีนั้นๆที่เขาจะขายได้ดีหรือไม่ดีนะคะ ซึ่งถามว่าเราพอใจไหมเราพอใจมากนะคะ เราก็พอใจและเราก็ รักในงานที่เราทำและเราก็ให้เกียรติงานที่เราทำเสมอนะคะ เราจะไม่เอางานของเราไปเปรียบเทียบกับงานของคนอื่น ซึ่งเขาอาจจะมีเงินมากกว่าเราได้เงินมากกว่าเรานะคะ แต่ที่เราได้เนี่ยเราถือว่าเราพึงพอใจนะคะ อันนี้เราก็ เราจะให้ดูอันต่อไปนะคะ <laughs> อันต่อไปนี้เราได้จากใครอ่ะ เราก็จะได้จากพี่ชายแฟนนะคะ เขาก็จะซื้อให้เราอันนี้มันจะเป็นกิฟต์ของขวัญร้านเสริมสวยนะคะ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราจะใช้เงินเนี่ยก็คือเราจะใช้เงินไปกับการทำสีผมนะคะ ซึ่งบางคนถ้าติดตามเราจริงๆเนี่ยก็จะได้เห็นว่าเราชอบทำสีผมนะคะ เราจะไม่ทำเองที่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็น 1,500 โครนนะคะ เราได้จากพี่ชายแฟนเรา แต่เราก็ซื้อของขวัญตอบแทนให้เขานะคะ แล้วก็อันนี้เราก็ได้จากแฟนเราเป็นจำนวนเงิน 2,000 โครนนะคะ แฟนเราเนี่ยก็คือเราได้เป็นจำนวนเงิน 2,000 โครนจากร้านทำผมนะคะแล้วเราเนี่ยก็ได้เป็น ตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวเรือสำราญที่ประเทศบรูไนนะคะซึ่งเราจะเดินทางหลังจากปีใหม่ไปแล้วนะคะเราก็จะเปลี่ยน เป็นคลิปไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็เป็นคลิปพูดคุยบ้างบางทีเราอาจจะไลฟ์สดให้ดูนะคะถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตนะคะในช่วงหลังปีใหม่ไปแล้วนะคะ แล้วก็อันต่อไปเนอะเขาให้เหมือนกันหมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นของแม่แฟนเรานะคะ 1,500 โครนนะคะแม่แฟนเราเนี่ยเขาก็จะให้ คือครอบครัวเราตกลงกันเอาไว้ว่าเราจะให้ในสิ่งที่เรานำไปใช้ได้จริงนะคะเราจะไม่ซื้อของอะไรที่แบบว่ามันมีอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือส่วนใหญ่เราโตๆกันแล้วเราก็จะให้เป็น ของขวัญที่เรารู้กันอยู่นะคะแต่เพียงเราให้ของขวัญกันนะคือทำเป็นพิธีเฉยๆนะคะซึ่งแม่ย่าเราตอนนี้เขาก็อายุเยอะนะคะแล้วเขาก็ไปดูคอนเสิร์ต แล้วเขาก็ลื่นล้มเขาก็เลยทำอะไรได้ไม่เต็มที่เราก็เลยไปช่วยแม่ย่าเราจัดโต๊ะจัดอาหารซึ่งเราก็ไม่อยากถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเราก็ต้องให้เกียรติทางครอบครัวนะคะเพราะบางทีเขาขาเจ็บเขากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้เราถ่ายเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้อันตรายอะไรแต่เรามีความรู้สึกว่า เราก็ให้เกียรติทางครอบครัวแม่ย่าเราเนาะ ทานอาหารเสร็จนะคะเราก็ได้เวลากลับบ้านนะจ๊ะทุกๆคน
หิมะตกนะคะ แล้วก็ฝนตก <laughs> โอ้ย ชีวิตเมียฝรั่งนอร์เวย์นะคะ โอ้ย
ก็เป็นเทศกาลแห่งการกิน นะคะ
Ja, det får sjå.
เช้าของวันที่ 25 นะคะเราก็มาทานอาหารเช้าบ้านแม่ย่านะคะก็คือแม่ย่าขาเจ็บนะคะแต่แม่ย่าไม่เคยพักผ่อนเลยแฟนเรากับเราก็ต้องมาช่วยแม่ย่านะคะเพราะแม่ย่าเขาก็
Nei.
ทำคนเดียวไม่ไหวเนาะ เราก็บอกแม่ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ ขายังเจ็บอยู่เขาบอกไม่เป็นไรหรอก ขาเจ็บ แต่มือยังไม่เจ็บ
Jeg filmer bare det.
ก็ว่ากันไปนะคะอันนี้คือเล็บซะนะคะเขาก็จะเอาเนยมาทาบนเล็บซะตรงนี้นะคะแล้วก็จะโรยด้วยน้ำตาลเราก็จะกินพร้อมกับกาแฟนะคะอันนี้เขาทำเองกับมือนะคะไม่ได้ไปซื้อที่
Bare sukker.
ตลาด
Jeg kom igjen nå, da, men hvor toget ringer og ringte etter det var jordfeil i kabel, så
Åh.
Lenge så er kabel ute, så utelys eller så sånn julelys, ikke så.
Ja,
Ja, man snåler fast.
kan
แล้วส่วนเรื่องของขวัญอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยก็อาจจะอยากบางคนเนี่ยอาจจะได้บ้านอาจจะได้รถอาจจะได้กระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าครอบครัวเราเนี่ยก็คือจะไม่มีการให้ของที่มันไม่สำคัญนะคะของ ที่ไม่สำคัญเนี่ยก็คือเราต้องหาเงินแล้วเราก็ไปซื้อเองเราจะไม่ได้ซึ่งมาจากของขวัญนะ ครอบครัวแฟนเราเนี่ย เขาจะคิดว่าการที่ซื้อของขวัญให้เยอะๆเนี่ยก็คือจะซื้อให้เด็กนะคะเพราะเด็กเนี่ยเขาจะมีความตื่นเต้นกับการเปิดของขวัญ เขาจะให้ของขวัญแล้วก็ให้ความสำคัญกับของขวัญเนี่ยกับเด็กเท่านั้นแต่เราอ่ะก็รู้สึกว่าเราโตแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องไปหวีดร้องเปิดของขวัญอะไรอย่างนี้ก็คือให้เด็กเขานะคะแต่บางครอบครัวเนี่ยก็คือเขาก็จะให้ความสำคัญว่าเอ้ยคริสต์มาสเนี่ยเดี๋ยวได้สร้อยเพชรนะได้กระเป๋าแบรนด์เนมนะได้บ้านได้รถอะไรก็ว่ากันไปนะคะของขวัญส่วนใหญ่ที่เราจะซื้อให้เนี่ยก็คือจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันจริงๆแล้วก็เป็นคนที่เขาพาเรามาได้ดีเราก็จะซื้อเป็น เครื่องดื่มให้เขาไปดื่มพักผ่อนนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายส่วนเพื่อนนะคะเรื่องของขวัญเนี่ย เราตกลงกับเพื่อนที่สนิทกันไว้ว่าเธอไม่ต้องซื้อให้พี่นะแล้วพี่ก็ไม่ต้องซื้ออะไรให้เธอเพราะการซื้ออะไรให้กันเนี่ย บางครั้งเราซื้อน้อยไปหรือเขาซื้อมากไปเราก็เกิดความไม่สบายใจเราก็เลยตกลงกับเพื่อนเอาไว้ว่าของขวัญไม่ว่าจะเป็นของขวัญวันเกิดหรือของขวัญวันยูนของขวัญวันคริสต์มาสนะคะเราจะไม่มีการซื้อตอบแทนซึ่งกันและกันเราเพียงแต่เขียน Messenger นะคะแล้วก็อวยพรคริสต์มาสกันแค่นั้นเราก็คือว่าเป็นอันว่าเราตกลงกันอย่างสบายใจนะคะถามว่ามันดีไหมมันดีมากสำหรับเราด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันว่าเอ้ยเธอซื้อฉันน้อยนะเธอซื้อฉันมากนะคะอะไรแบบนี้นะคะแล้วส่วนคนที่ถามเราว่า เราคิดยังไงกับข่าวที่มันเกิดขึ้นที่เขาดังกันตูมตามตูมตามอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ถนัดเกี่ยวกับไปวิจารณ์การเมือง แล้วก็วิจารณ์เบื้องสูงหรือว่าวิจารณ์คนสำคัญของประเทศไทยนะคะเราจะไม่ถนัดทำคลิปแบบนี้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้อะไรที่ชัดแจ้งนะคะ ถามว่าเราได้ดูข่าวที่มันตูมตามตูมตามไหมเนี่ยก็คือเราได้ดูนะคะแต่เรา ก็ไม่ได้ติดตามอะไรแยะก็ดูเป็นบางครั้งบางคราวดูเพราะว่าใน Facebook เนี่ยก็คือมันเต็มไปหมดนะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยเราก็เชื่อว่าการตัดสินของศาลนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าการที่ศาลเขาจะตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะต้องมีเหตุผลมีหลักฐานแล้วมันก็จะต้องมีมูลเหตุนะคะเขาก็ไม่ได้มานั่งเข้าทรงแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยเข้าทรงแล้วนะคนนั้นผิดคนนี้ผิดนะคะเราก็เชื่อในคำตัดสินของศาลแล้วก็เชื่อในการตรวจสอบของตำรวจนะคะเราก็ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับทุกๆคนที่ติดตามข่าวนี้นะคะ บางข่าวเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคิดเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าการตัดสินเนี่ยมันตัดสินไปแล้วว่าเขาเป็นอย่างนั้นมันมีอยู่ข่าวนึงนะซึ่งเราลุ้นมากเราอยากจะให้มันเป็นการฆาตกรรมนะคะทีนี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราจะไปโกรธไปเกลียดตำรวจมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ชัดว่าเขาได้ฆาตกรรมตำรวจเขาก็บอกว่าคุณจะให้ แจ้งข้อหาฆาตกรรมได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเขาฆ่าใครตายนะคะตำรวจเขาไม่สามารถที่จะไปแจ้งจับหรือศาลจะต้องตัดสินว่าเขาฆาตกรรมหรือฆ่าคนตายมันก็ไม่ได้นะข่าวนั้นเราก็ผิดหวังมากนะคะแต่เราก็ต้องยอมรับความจริงนะคะว่าความจริงมันก็คือความจริงนะคะเราจะไปทำให้มันบิดเบี้ยวไปทางอื่นมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะสุดท้ายนะคะเราก็จะมาพบกันใหม่ในคลิปช่วงปีใหม่นะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเบาสบายนะคะเราจะบอกอะไรให้นะเสียงเราเนี่ยไม่ค่อยดีคือเราเจ็บคอมากเราเนี่ยไปปาร์ตี้หลายงานมากแล้วเราก็ตะเบงแล้วก็กรีดเสียงหวีดร้องนะคะเพราะว่าเขาเล่นเกมเราก็อยากได้ของรางวัลนะคะ ก็คือสิ่งที่ได้ไม่ใช่รางวัลนะคะสิ่งที่ได้ก็คือคอเราเป็นแบบนี้แล้วเราก็ไอหนักมากนะคะเราไปงานไหนเราก็หวีดร้องหวีดร้องนะคะไอเกมเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรอกแต่ว่าไอเสียงของเราที่มันหวีดร้องเนี่ยคนอื่นน่ะเขาดื่มเขาเมาเขายังไม่เสียงดังเท่าเรานะเราเนี่ยคือหวีดร้องแบบลุ้นมากว่าใครจะได้ใครจะได้นะคะซึ่งของขวัญนะมันก็เป็นอะไรที่น่าระทึกใจนะคะซึ่งมันเป็นเงินจำนวน 5,000 โครนนะเรามีความรู้สึกอุ้ยเราลุ้นมากเราก็แกะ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 นะคะแต่มันไม่ในที่สุดนะคะ เราก็ไม่ได้กับเขานะแต่เราก็ยังดีนะคะเราไปเล่นเราก็ได้มา 3,000 โครนนะคะวันนั้น แต่มันไม่คุ้มค่ายานะคะเพราะว่าวันนี้เราก็ 3,000 โครนเนี่ยก็คือไปจองชั่วโมงหมอนะคะเพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปประเทศบรูไนเราก็ไม่อยากให้ตัวเราป่วยก็เสียเงินไป500เมื่อกี้นี้ก็ไปร้านขายยามาก็เสียไปเกือบ1,000 โครนนะคะที่ได้ 3,000 มาไอ้ที่กรีดร้องเนี่ยมันไม่คุ้มค่ายานะคะ สุดท้ายนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เบาสบายนะคะเราก็ขอให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้สุขสันต์วันปีใหม่นะคะเราอาจจะเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะหลังจากที่ เราฉลองปีใหม่เสร็จแล้วหรือไม่เราอาจจะไลฟ์สดอันนี้เราก็ต้องขอดูก่อนนะคะเราต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ